โอ้ ฮ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อารอน
อารุณอารุณ
อารอน
อารุณ
โอ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอมรัล
แอบรอ โอ้ <laughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมมาร์คจากช่อง The Makuzan นะครับวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม
ทำอะไรทำอะไรเลย
Minecraft นะฮะ
ใจมืดแล้วหรือ
นะ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็
เพิ่งเปิดคลิปเองนะ
เออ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 มันมันมันมืดอ่ะ อ่าวันนี้เรามาเล่นกับมันอะไรนะครับคุณกัต
มูมูฮ่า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 
บูฮ่าฮ่าฮ่าเออ มันคือตัวอะไรนะมันคือกบใช่ไหม
ใช่ ใช่มันคือกบสามตา
แต่ เราเราจะปรับให้มันเช้ากันไหมแบบนี้แหละผมว่า น่ากลัวดีเปิดมาก็ค่ำเลยครับ อันแรกเอาไอ้นี่ก่อนเลยครับนั่นแหละ อาหารครับ ซึ่ง วันนี้เราก็มาอยู่ในไบโอมสวอมนะซึ่งหลายๆคนผมเห็นคนเล่นเล่น Minecraft หลายๆคนเขาไม่ค่อยมาสร้างบ้านในนี้กันแต่วันนี้เรามาสร้างบ้านในนี้ดีกว่า นะครับ
ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ และแถมเป็นถิ่นของมันด้วยครับอ้าวกลัวซะที่ไหนแหละเรามีโล่ครับเรามีโล่นะโล่กับดาบ saber นะครับซึ่งวันนี้ผมลง mod เป็น mod อาวุธมาด้วยนะครับ นะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเป็น mod เดียวกันนะครับกับที่ เจอเราเจอกับไอตัว Night Stalker นะครับ นะอ่าเราก็ตอนนี้เราก็มาทำ basic Minecraft กันก่อนนะครับ <laughs> พูดทุกคลิป <laughs> พูดทุกคลิป เรารวมใจ
โอ้ย ลิ้นไปลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้
เรารวมจิตใจโอ้ตรงนี้มีตรงนี้มีถ้ำเลยครับคุณกัตโอ้ยดีเลยดีเลย ว่าดีเลย
มีรู
นะครับผมว่าดีเลย
ตัวครับยังครับ
อ่ะยังครับ
โอเค
<laughs> หวังเลยครับอย่างนั้นโอ้แต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับคุณกัต
กลัวซะที่ไหน
เออไม่กลัวครับโอ้แล้วก็ลืมบอกนะครับคือ mod เนี่ยเป็นคนสร้างเดียวกันด้วยนะกับไอ้ Goatman Revenge นะครับ
อืม
อ่า
กลัวซะที่ไหนอ่ะ
เออ
คนนี้เขาสร้างผีไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่
เออหรือว่าเราเราจะล่าเลยไหมเราจะล่ามันเลยไหมคุณกัตเอาไหมแบบ
เราออกล่าไงเราออกล่าเอา
เออ เออ <laughs> แล้วดูเหมือนว่าเออคนคนสร้าง mod นี้เขาจะมี Dweller หลายตัวเลยนะคุณกัสแบบหรือว่าเราจะแบบ ทำ Dweller แบบซีรีส์แบบล่า Dweller ไหมอะไรล่า Dweller
ก็ดี ก็ก็ดีครับก็น่าจะสุดโหดเลย
ใช่ครับโอ้นั่นไง Dweller มาแล้วเหลือตัวเขียวๆเลยครับ เขียวเขียวเลย
ไม่ใช่
เออเอาคนละคนละ Dweller ใช่ไหมครับ
ผม <laughs> รูปร่างมันนี่
เออเออเออโอ้โอ้ผมผมเพิ่งเห็น
เออ
อ่า
<laughs> เออ เออ
จ้างช่างมันเลยดีกว่าช่างมันดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่มันก็แล้วกันนะใช่มันก็แล้วกัน
ถือว่าเราถือว่ามันเป็นการ generate ของ Minecraft นะครับซึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่
นะเราก็ต้องรอดูนะว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะ คุณกัดเอาอันนี้ไหมครับ อ่ะคุณกัดไปไหน
ครับ
เอาท็อตไหมครับ นะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้
ข้าวไม่เกียนเนี่ย
ครับมาสิบสองอันเลยครับ
สิบสองอัน
นะครับคนละหก คนละหกแบบถือแบบชิว
เยี่ยมโอ้ตกหลุม
ๆระวังนะครับตก
หลุมรัก
<laughs> แต่ตกไปนี่คือไม่ไม่น่ารักเลยนะครับ ตกไปนี่คือน่าจะเกิดใหม่ครับ นี่ก็แบบเราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ไหนอ่ะ
ออกมาที
ได้
เอ่อ มันจะออกมันได้ยังไง
ผมว่ามันก็น่าจะเกิดแบบปกติหรือเปล่าครับ แล้วหรือผมเปิด peaceful หรือยังเนี่ยเปิดแล้วเนาะ เอาตรงนั้น
ไม่รู้อ้าวโยนดาบทิ้งทำไมเนี่ย
<laughs> มันหนักก็มันหนักหลุดมือหลุดมือ แล้วตรงนั้นก็เป็นทะเลแล้วนะคุณงัดใช่หรือเปล่าผมว่าใช่อ่ะแต่มันมันน่าจะออกมานะไอ้ปีศาจร้าย
ที่ไหน
เอ๊ะผมว่าถ้าถ้ามันเจอเรา มันน่าจะล็อกคอเราหรือเปล่าครับเหมือน ล็อกหน้าจอเรากดแมนเนี่ย
เหรอโค้ดแมน
โอ้ตรงนี้มีแกละ
สลามโคตรเยอะ เอ้ย บี้
เออเหมือนเหมือนเราเป็นเป็นชาวสเปนนะครับคุณกัดแบบล่านะในคมไง เราแบบเราเป็นชาวเอสปายอนครับโอ้โอ้โอ้ มาดิมาดิมาดิของกระโดดเป็นสัตว์ร้าย เราจะทำบ้านตรงไหนดีครับ
เออแป๊บนึงครับ โอเค
เออ ผมว่าหาอะไรกินก่อนดีไหมครับ
กดชิปทำไมเนี่ย
<laughs> ก็เช้าแล้วนะครับ
เอ้อ เช้าแล้ว
โอ้โอ้คุณทัศคุณทัศ นู่น นู่นไง
อ้อ
โอ้
มันมาแล้วเหรอ
โอ้มันมาแล้ว โอ้ย
ไปดีกว่า ขอสับเป็นโล่แล้วกัน
อุ้ย
เข้ามาดิ
เอามันเอามันคุณกัสเอามัน เอามันเอามันเอามัน โอ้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 ได้ไหมคุณกัส
นี่
ได้ไหม
ฮ่า
ไหวไหมไหวไหม อุ้ยอีบล็อกมันอยู่ตรงไหน
โล่แตก โล่แตกโล่แตก ผมเอง
โอ้
โล่
โอ้
โอ้
กูไม่ ไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ย มันโดดมันโดดได้ด้วยมันโดดได้ด้วย เฮ้ย เราเกิดไกล และลืมด้วยนะว่าว่าเราว่าเราว้าไปตรงนู้นอ่ะ
ไปเริ่มต้นใหม่
เออเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่กันเถอะ
แต่มันออกมามันเอ้ยมันไม่ได้ล็อกคอเรานะมันมันวิ่งมาแล้วมันมันกระโดดได้ด้วยอ่ะ เฮีย บอสดักโช
โล่มันกากไปหน่อย
มันเป็นโล่ไม้ครับใช่แบบโล่เริ่มต้นเลยอะ เราต้อง
มัน
เราต้องใช้เป็นโล่หินโล่หินหรือหรือถ้าแบบเอาชัวร์สุดโล่โล่เหล็กอะโล่เหล็กอันเดิมของเราอะ
ผมว่า ถ้าเกิดว่า เราสามารถสู้มันผมว่าสู้ได้
ใช่
ชิลถ้ามีโล่ที่หนา
แต่ผมคิดว่ามันจะเกิดไหมตรงนี้นะคุณกัต แถวเนี้ย
ว่างั้นแหละ
เออ
เอ๊ะผมว่า
เริ่ม เริ่มใหม่
ทำใหม่แล้ว
โอ้โอ้ตัดทีเดียวหล่นสองต้นเลยครับ
หา โอ้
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 แตกเลยพี่จ๋า ขวานจะแตก
เอา
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย คุณกัตผมโดนล็อกคอนู้นนู้น
เอามีข้างบนมีข้างบน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกบเหี้ยนี่ขึ้นต้นไม้เลย มันมาแล้วมันมาแล้ว
เราอยู่บนเกาะเลยครับคุณกัต
นี่นี่ มันมา มันไล่กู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 
เราจะไปช่วยคุณกัตเราต้องไปช่วยคุณกัต
ซูเปอร์แดน
ตามมาไหมครับตามมาครับ
ซูเปอร์
โอ้โอ้โอ้
ไอดอล
โอ้โอ้
ไอดอลโอ้ไล่ใครอ่ะ
ไม่แน่ใจโอ้ไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผมคุณกัตมันไล่ผม
โอ้ แล้วแล้วแล้ว
โอ้โอ้ โอ้
แล้ว โอ้ทำไมมัน
โอ้
มันไม่มีเสียงอะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยตัดไอ้เหี้ยอยู่ๆก็เปลี่ยนเลนนะมึงเนี่ยไอ้ตัดโอ้ยมันกระโดดมันกระโดด
เหมือนเหมือนกำลังเล่นไล่แตะตอนนี้เหมือนเล่นไล่แตะ คือแบบมันมันไม่มีทีท่าจะหนีเลยอะคุณกัส บอกเอาของมาฝาก
อะไรมาฝากโอ้ยโอ้ย ว้าว มาแล้ว
นี่เราเรา เรากำลังเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย นี่เรากำลังเจอตัวอะไรครับเนี่ย
อ่า
โอ้โห
น่าจะ
โอ้แต่ตรงแต่ตรงนี้ดีครับแต่ตรงนี้ดีครับแต่ตรงนี้ดี
มา อืม มีแร่มีแร่มีแร่
มีได้ครับโอ้มีตัวทำตั้งแต่ต้นเลยครับ
ดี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 
ผมว่าม็อกนี้ผมว่าโกดแมนยังดูน่ากลัวกว่านะครับ อุ้ยแต่ทองแดงเราทำเราทำอาวุธได้นะคุณกัต
ใช่ โอ้
งั้นงั้นจัดเลยครับ อันนี้ครับ
เฮ้ยมีโลก obsidian ด้วย
แบบของจริงครับม็อดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาโลก obsidian ดีกว่า
เนี่ยครับ คุณกัตแต่ตอนนี้เราเอานี่ก่อนครับ
ก่อนอื่นเราต้อง เราเราต้องไปลงถ้ำโอเคว่าลงถ้ำหาเพชรก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับหาเพชรก่อน
หาเพชรเดี๋ยวผมผมว่าผมจะทำ
เราต้องไปหาลุงพีครับถ้าเราถ้าถ้าเราอยากได้เพชรเพราะลุงพีเจอเพชรครับ
ได้ ก่อนที่จะลงถ้ำหาหางก่อน
ใช่ครับ หนึ่งก้อน
กดเลยกดเลยกดเลย
หนึ่งก้อนเออเป็นบุญคุณยิ่งนักเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนหลายไบโอมมากเลยนะครับเนี่ย คลิปนี้
<laughs> คลิปเดียวแม่งคลิปเดียวแม่งตะลุยรอบโลกอ่ะ เฮียกูนักท่องเที่ยวเฮียเที่ยวไหมครับ <laughs>
ผมว่าเราสร้างบ้านไหมครับสร้างบ้านแบบตรงตรงตรงไหนดีอะ
ได้
ให้มันเหมือนแบบ feel แบบตั้งแคมป์ก็ได้ผมว่า
สร้างบ้านหิน
บ้านหินเลยเออ
ใช่
นั่นเดี๋ยวผม
ป้องกันอันตราย
นี่ก็ได้ผมทำเป็นบ้านแบบ feel แบบตั้งแคมป์ก็ได้ครับ
ได้ครับ ตั้งแคมป์
เราเราจะเอาตรงนี้เลยไหมหรือว่าเราจะไปเอาตรงไหนอะผมว่าตรงนี้เลยแหละ
ใช่
เหมาะแหละ
เอ๊ะหรือในหรือในป่าดิ
เออ แต่ในป่าก็ซอมบี้เยอะนะครับเออแต่ตรงนี้ก็ยิ่งเยอะดิมันโล่งเนาะ
<laughs> ใช่ มันมันอยู่ที่ไหนกันเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าเอาตรงเอาตรงนี้แหละ <laughs> เอาตรงนี้แหละ
โอเคมันเกิดแล้ว
ไหนครับ
อยู่บนต้นไม้ <laughs> โอเคมันล็อกหน้าแล้วทำไมวะ
อ๋อมันมีมันมีเสียงอยู่ครับ
เฮีย
มันมีเสียงอยู่นะครับ
กูขึ้นแล้ว
ขึ้นระเบิดกันขึ้นระเบิดกันขึ้นระเบิดกันมันไต่ได้หรือเปล่าวะผม
โอ้ชิต
โอ้มันไต่ให้
เออเหี้ยโอ้
<laughs> ไต่ เอ้ามันตกแล้วมันตกแล้วคุณคัทมันตกแล้ว
แกมันกระจอก แค่ไอ้กบมึงก็แค่ ไอ้ตัวสปีชีส์ที่คนเอาไปเขาเอาไปทำมีมกันไอ้หมูฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ย
น่ากลัวอยู่นะครับ แล้วแบบมันปีนได้ด้วยอะ แย่แล้ว
นางโง่
ไม่แต่มันแต่มันมีเสียงร้องอยู่ครับเวลาแล้วมันเสียงแบบเบาๆอ่ะเหมือนเสียงกบร้องอ่ะ มันไม่ไม่ใช่
เฮ้ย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 เปลี่ยนเป้าหมาย
เปลี่ยนเป้าหมายเบ้อ ไปแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มันว่ายอย่างเร็วเลยอุ้ยอุ้ย ผมลืม
โอเค
มันว่ายน้ำโคตรเร็วเลยมันว่ายน้ำโคตร
โอเค โอเค
ว่ายน้ำโคตรเร็วเลย
<laughs>
โอ้โห ดูดิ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 
อืม
ดูดิ
ดู
โอ้
วิธีการหนี
โอ้
เป็นความคิดที่เยี่ยมยอดมากไปหนีกับสัตว์ที่ความเร็วอยู่ในน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้
อ่ะหายไปแล้ว
เออ ลงไหมครับ
ลงกันเถอะ
ลง <laughs> ผมลงยังไงอะผมจะต้องลงยังไงอะ
เอ่อยืนยืนนี่ครับยืนยืนยืน
เอาไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเสี่ยงเอง <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเหนื่อยวะทำไมคลิปนี้รู้สึกว่าเหนื่อยแปลกๆวะ
ตัวเขียวๆมันเยอะจังโอ้ my god
อ๋อผมเลยทีเดียวตาย
ไม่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 
<laughs> ผมผมเลยที
ไม่ไม่
<laughs> แย่แล้ว เอ้าแย่แล้วเออ <laughs> แย่แล้ว
กำลังพิมพ์ทีพีเลย
<laughs> แย่แล้ว
อันนี้คุณคุณดึงตัวเองมานี่เหรอ
ผมผมก็เลือดเหลือหนึ่งอ่ะผมโลกอ่ะ ผมเลือดเหลือหนึ่งครึ่งครึ่งหลอดอะผมเหลือเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะ คือแบบผมผมโดนคุณกัตตีทีเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
เริ่มต้นใหม่แล้ว
เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว นั่งเรือต่อครับ เออผมเห็นไอ้ตัวอะไรดำๆอ่ะ เราจะตีมันมันไหมครับ <laughs> ผมก็ไปทำไมมันช้า <laughs> ผมวางไว้ในดินเลยเนี่ย โอเค โอเคเลย โอเคเลย มาสร้างบ้านดีกว่าเราเอาแบบเป็นแคมป์ดีกว่าเนอะเอาแบบเล็กๆอ่ะมันจะได้แบบตีเราไม่ค่อยโดน หรือว่ามันตีทะลุบล็อกเหมือนเดิมหรือวะเนี่ย
มันมันทำลายบล็อกได้ครับ
อ๋อ
ใช่ตอนตอนมันปีนอ่ะเสาผมแม่ง มัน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 ไอเนี่ยมันโดนตัดไปอ่ะ
เออ งั้นผมว่าบ้านในถ้ำไหมครับถ้างั้นอะ
ก็ดีครับ
<laughs> ไปแล้วกันไปทำบ้านดีกว่าดีกว่า
เกีย
มันคงไม่เกิดนะครับ <laughs> แต่มันเป็นบรรยากาศมันเงียบแปลก <laughs> แต่ก็เสียงตายอยู่นะครับ
เออเราก็ทำกับดักไงให้มันร่วงลงไปโอ้เป็นไงความคิดที่ดีเลย
เออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่มันก็กระโดดได้นะครับจะว่าไปแล้วนะ <laughs> แต่
<laughs> ใช่ไงมันกระโดดได้
ตอนนี้ผมระแวงไปหมดเลยตัวไหนอะไรเขียวๆที่มันไม่ค่อย
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้ามันนะอย่ามันอย่ามองหน้ามันถ้ามองหน้ามัน เอาแล้วแหละพี่ซีดอ่ะ
<laughs>
ในข้างล่างมีเหล็กครับ
เอาดีเลยครับ แต่เราก็อย่าขุดเพลินนะครับในถ้ำเราอย่าขุดข้างล่างเพลินนะครับตกนะครับ
ใช่
นะครับแครอททองกินโคตรอิ่มเลยอะ
คือถ้ามาในโหมด hardcore แล้วก็
แล้วเราต้องมี hardcore revive อ่ะอุ้ยแต่มันมีแต่อย่างที่บอกครับว่ามันมีอันนั้นด้วยนะมันมี mod ที่มันทำด้วยกันอ่ะเยอะอยู่นะคนสร้างครับ
เฮ้ย
โอ้ ไม่แน่
เอาลองสักรอบไหมที่จับแม่งมารวมกันได้หมด
ใช่ mod เดียวกันจับแม่งมารวมกันหมดแล้วแถมมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันด้วยครับ
<laughs> อ้าว
ไม่มีเวอร์ชันแยก เราเอาไว้อยู่แบบเพื่อสร้างของเอาไว้สู้กับมันเฉยๆครับ
ใช่
มา
โคตรแม่งโคตรเยอะเลย
แรกๆฮาหลังๆตึงเลยครับเนี่ย เออผมว่าเราไปหาเตียงก่อนไหมครับเราทำเตียงก่อนไหม <laughs> เดี๋ยวเราได้เกิดใหม่อีกรอบนะครับ
ได้ ว่างั้น เราเดินไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮียลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
เรา เราเดินไปไกลแค่ไหนก็ได้
โอ้ตัวนี้
พอเราจำทางกลับบ้านได้ตรงไหนวะ
นู่นครับนู่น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 นายต้องเติบโตนะนายต้องเติบโตนะ
น่าสงสารอะ น่าสงสารอะลูกลูกต้องมีแม่ตามแม่ไปในนรกแล้วกันนะ
โอ้โห ไม่นะ
โหดร้ายจริงเลย
เออผมผมว่าผมว่าผมว่ารีบกลับดีกว่าครับคุณกัส
นี่
ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะ
พอจังหวะนี้แหละ
ผมว่าจังหวะแถบประมาณนี้แหละ แล้วแถมยิ่งเป็นไบโอมแบบนี้ด้วยดูดิทางมันค่อนข้างซอกเฮ้ย
อ้า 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงมาเกิดเหี้ยมึงเนี่ย
มึงยืนเลย มึงยืนเลย
ตามอยู่ไหม ตามตามตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ไม่รู้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านดิ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ยปิดประตู
โอ้ยเหี้ยลุ้นเยี่ยวเหนียวลิ้นเยี่ยว
เยี่ยวแตก
ไอ้เหี้ยระลึกชิบหาย
อยู่ไหนวะ
เนี่ยครับคุณกัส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 ก็เอาก่อนเลย
save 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 save
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
save ในรอบกี่ปีเนี่ย
มึงมาแล้ว ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่ใช่มันร่วงลงไปข้างล่างเหรอ
ไม่น่านะครับ อุ้ยผมว่าเราทำอาวุธทองแดงดีกว่าคุณกัส
จัดไป
อ่าอย่างน้อยเราก็ เราก็ได้ของไปตี ดิวิลเลอร์ก่อนแล้วโคตร jump scare แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่มีเสียงอะ
มันเป็นยากกับพี่ดิวันปะเนี่ยเอาทอสไหมครับเอาทอสไหมครับเอาทอสไหมครับ
แต่หน้าตาแม่ง มีครับมีมีมี อ่า
เผื่อเผื่อเอาไปเผื่อครับ
โอเคขอบคุณครับ
ผมว่าปักปักแถวแถวหน้าแถวแถวบริเวณบ้านเราก่อนไหมครับ เอาความสว่างก่อน มันจะได้ไม่เกิดเยอะครับเราจะได้เห็นด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน เหมือนจำกัดบริเวณให้มันเกิดด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเกิดในบ้านนะ
ชิบหายอย่างนั้นนะ
แน่ที่แบบนี้ไม่มานะทีเรามีของมีเตียงแล้วเนี่ยทีเราไม่มีเตียงเนี่ยมาอย่างไวเลย มาดิ
แม่งพร้อมแล้ว
ว่ามันมีแร่ใหม่ด้วยเหรอครับ
ครับอยู่ แร่อะไร
แร่เหมือนมีเหมือนเหมือนมันมีแร่ใหม่มาด้วย platinum silver เหมือนมันติดมากับแร่เหมือนมันติดมากับไอ้พวก mod อาวุธ
อ๋อน่าจะน่าจะ
หรือเปล่าผมผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นเลยนะ แร่เลออะไรใหม่ๆ อุ้ยเราลงไปทางนี้ได้ด้วย
แต่ผมทำเอาไว้
เอา เอา
ใครมันยิงอะไรวะ
มัน มันนี่ไงก็เป็นยิงอยู่ในน้ำเลยเอาจมน้ำด้วย เออ อุ้ยเราลงได้สบายเลยคุณกัสเนี่ยเรามีน้ำ อุ้ยไม่ใช่ว่าเราลงไปแล้วลงไปลงชั้น deep slate deep slate เลยเหรอครับเนี่ยเราไม่ได้มีไม้มาทำโต๊ะ craft ด้วย แย่ละ
ผมมีผมมีผมมี
โอเคโอเคเลยโอเคเลย คงว่าผมอุ้ยผมเจอ mineshaft คุณกัส
อ้าว โอ้ my god
อะไรครับ
กว้างโคตร
จริงครับโอ้ตรงนี้ mineshaft ก็อย่างกว้างเลย
ไปมาช้าไปมาช้า เสียงอะไรวะ
น่าจะเสียงเราเดินเนี่ยแหละครับน่าจะเสียง ambient เฉยๆ
โอ้โห
แต่เสียงถ้ำ
ทำมาเหมือน
เสียงถ้ำก็น่ากลัวอยู่แต่ใช้ได้อยู่นะ
<laughs> ทำเสียงเหมือนมีคนเดินตามอ่ะ
ใช่ครับ เสียงเวลาเราเดิน deepslate ไงอุ้ยอุ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว เออ
อะไร
เออนี่ไงครับ นี่นี่แหละไอตัวไอตัวที่เราตามที่ไปตามเรามา
ตกใจ
คงบอกว่าไอไอกบมันไม่น่าจะไอหมูห้าห้ามันน่ะมันไม่น่าจะลงมานะ
โอ้ shit
โอ้
อยู่นี่เลย
เอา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 
โอ้โห โห โอ้โห
มันโดดไปหาคุณกันแล้วมันโดดไปหาคุณกันแล้ว
โอ้ shit โอ้ช่วยกูด้วยฮิปเปอร์ช่วยกูที
คุณกันตบบอกขึ้นมาคุณกันตบตบบอกขึ้นมาแย่
ช่วย ในมือไม่มีบล็อกเลยครับ
แย่ละ
หี
แย่
หีหี
แย่แล้ว เอาเลยไหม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 
จัดการ
แย่ละ สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะ
นี่เลยโดดลงไปตรงนี้เลยครับ ผมว่ามันน่าจะยังอยู่มันน่าจะยังอยู่ครับน่าจะยังยังอยู่มันน่าจะเอาผมต่อ
มันอยู่ไหนเมื่อกี้
ลองลองลองไหลน้ำ <laughs> ยังไงยังไงยังไงคุณกัน
ไม่เป็นไรครับ
ให้ผมให้ผมลงไปล่อไหมให้ผมลงไปล่อไหม
ชิว
ผมอยากไฟกับมันว่ะอ้าว
โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายโล่ผมแตกแล้ว
แป๊บนึงนะครับคุณกัน คุณกันคุณกันคุณคุณกันล่อไว้คุณกันล่อไว้ล่อมันมาล่อล่อมันมาในน้ำก็ได้ครับตรงน้ำตรงน้ำเดี๋ยวผมปา spear ไป
ได้
เดี๋ยวผมปา spear ใส่มันเดี๋ยวผมปา
โอ้
spear
มีสองตัวกูลืมไปมันมีสองตัว มันมีสองตัวเฮ้ยเฮ้ย จี้สัตว์ใคร จี้สัตว์กังฟู
ตกลงตกตกตกไปแล้วครับ เฮ้ย อ๋อ มันมันมันหลัก โอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไร
มันหลอยผมอ่ะ
มันมีกี่ตัววะเนี่ย
ไม่ไม่มันคือไอตัวไอตัวที่มันโดดไล่คุณคุณกัตตอนแรกอะครับ ผมว่าผมว่าวางท็อตไว้ก่อนดีกว่าตรงนี้เราจะได้เห็นว่าเออมันมีอะไรบ้าง
มันกระโดดขึ้นมาได้เหรอ
มันโดดขึ้นน้ำแล้วมันน่าจะไต่น้ำมาครับ เนี่ยคุณกัตเนี่ยเนี่ยเนี่ยไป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  มันมาแน่มันมาแน่
มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก คือกูไม่อยากตาย
<laughs>
กูไม่อยากตายเฉยๆแหละกูเลยกรีด
เราต้องดู hitbox อะครับมันกด hitbox ยังไงนะ
เอฟ สาม บี
เอฟ สาม บี
หืมอะไรเต็มข้างล่าง <laughs> อะไรข้างล่างเต็มไปหมดเลย
<laughs> เลี่ยมไปหมดเลยอะ ไหนอะตัวมันอะ
ฮิต hitbox เป็นแท่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมก็ว่าตีไม่ค่อยโดน
เอ้าชิตเฉียเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ยกูทำอะไรลงไป
โอ้ สองตัว
โอ้
<laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเลยครับผมเป็นไงบ้างทุกคนสนุกกันไหม โอ้โหวันนี้ถือว่า mission เรา fail นะทุกคนอย่างที่บอกว่าจะ ว่าจะฆ่ามันให้ได้นะครับ กลับกลายเป็นว่ามันฆ่าเรามากกว่า ใช่แต่แต่ แต่ผมว่าเราต้องเราต้องสักครั้งแหละเราต้องสักครั้งนึงอะ สักครั้งหนึ่งแล้วแถมเราตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธด้วยครับแล้วก็กว่าจะได้อาวุธแต่ละทีแต่ดีครับที่เรามี mod สปาร์ต้าครับเพราะว่าอาวุธอาวุธพวกแบบเหล็กพวกทองแดงอะไรแบบนี้มัน มันหาง่ายเนาะเรียกว่ามันหาง่ายขึ้นนะครับในการหาอาวุธมาเล่นกับมันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมสองคนด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน see you
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับไม่ไหวแล้ว